สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาเตรียมแปลงเพาะนะคะ แปลงเพาะชำนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ใช้เป็นเศษวัสดุที่เรามีนะคะ เป็นถุงพลาสติกนะคะ เป็นกล่องเปล่านะคะ ที่เราจะเอามาทำเป็นบล็อกนะคะ แล้ว
DCR Healthy Food
ก็เดี๋ยวเราจะปูด้วยผ้าแผ่นพลาสติกนี้นะคะ ลงไป ก็อันนี้ก็จะเป็นถุงที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่ว่ามีความหนามากเราก็จะนำมาปู ตรงกล่องกระดาษนี้นะคะ ผู้ช่วยนะคะเฮียเล้งจะช่วยทำนะคะ อ่าอันดับแรกทำไงครับเฮียเล้ง เฮียเล้งทำไงคะปูปูแผ่นพลาสติกอ่า โอเค เสร็จแล้วก็ทำไงครับลูก อ่า ใช้คัตเตอร์ใช่ไหมคะ วางราบกับพื้นค่ะ มืออ่าเฮแล้วก็สไลด์ค่ะ ค่อยๆสไลด์ แอบลูก ไม่แผ่นมีดต้อง มีดต้องชิด เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่า แล้วนี่ก็จับให้มันเรียบๆตรงๆ
มันทำไม่ได้อ่ะ
เอาฝึกค่ะ ถุงเราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราจะใช้แนวยาวนะคะ ทางยาว เราก็จะตัดแบ่งครึ่ง ครึ่งฝั่งยาวแบบนี้นะคะ เราจะใช้แนวยาวนี้นะคะ เฮเลนก็ค่อยๆเอามีดกรีดไปช้าๆนะคะ ทำช้าๆไปเลยลูก
ที่จริงทายว่าใคร ทายว่า มามาตี ก็ทายว่า เส้น
โอเค ได้แล้วครับ ติกมาวางนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เหรียญหัวช่วยใช่ไหมคะ
ต้องช่วยเหมือนกันค่ะ
ปูเลยลูก ปูลง ปูลงเลย ใช่ อ่ะ อ่ะ ดันไปลูกจนสุดเลยลูก ค่ะ
อ๋อ
อ่าช่วยกันค่ะ อ่าเป็นกรอบแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่ เป็นเป็นที่
ทีนี้ทีนี้อ่าเอาถุงมาหนึ่งถุงมุมนะคะสองสองอันสองมุมค่ะลูก โอเค
หัววางแถวที่หัววางไปเมื่อสักครู่เนี่ยของเจ๊แถว
วางชิดๆกันหน่อยค่ะลูก
หัวของคนสามอันนั้นอะไปหัวเนี่ยหัวของหัวสองอันเนี่ย
เอาเรียงชิดๆเลยค่ะ เรียงชิดๆเลย
อันนี้ของจริงเสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย เรียบร้อย
แม่แม่แล้ว
รดน้ำดินก่อนใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปักแฝกลง
ซุปเปอร์ ไหนหรอ
<laughs> อ๋อหนูหนูทีละต้นค่ะ
หัวทีละตอน
แล้วนะคะ แปลงเพาะชำนะคะ จากวัสดุที่เรามีนะคะ นี่ใช้เป็นกล่องกระดาษกับแผ่นพลาสติกนะคะ คลุมบริเวณด้านในไว้นะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้